สวัสดีครับ ขอเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยครับ กับผมใหม่อาสาชีรหาครับ
และดิฉันอิ๋วสวิตรีลอยสูงวงศ์ค่ะ รายการของเราเป็นรายการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ นับหมื่นรายการ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะจัดจำหน่ายโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้ครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาเช่นเคยครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ฮิวนะครับ วันนี้เรามามีแขกรับเชิญมาหนึ่งท่านนะครับ คุณภัทระนะครับที่ซึ่งเป็นเอ่อเจ้าของผลิตภัณฑ์จะมาแนะนำสินค้าให้เรารู้จักกันนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับเอ่อเราต้องถามก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยครับเข้ามาในบริษัทจอยคอยนี่นานนานหรือยังครับเนี่ย
เอ่อตรงนี้นะคะเข้ามาเนี่ยค่ะเอ่อไล่เลี่ยกับการเปิดกับบริษัทนะคะก็คือประมาณเอ่อเก้าปีค่ะ
อืม
เก้าปีใช่ไหมครับแล้วมารู้จักกับบริษัทได้ยังไงเอ่ย
เอ่อพอดีได้รู้จักกับเอ่อแม่ทีมของบริษัทอะนะคะ
ครับ
ค่ะคือตรงนี้นะคะก็คือเราเอ่อได้รู้จักกันแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันว่าเออบริษัทดีนะคะบริษัทดีบริษัทมั่นคงแล้วก็ท่านประธานมีวิสัยทัศน์ดีค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอยากจะสอบถามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่สูตรคะ
ค่ะ เอ่อตรงนี้นะคะเดิมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่สูตรค่ะแล้วเราก็เพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งเป็นทั้งหมดห้าสูตรค่ะ
ค่ะ อืม
ก่อนก่อนเอ่อก่อนอื่นที่จะมารู้จักเอ่อสูตรต่างๆเนี่ยผมอยากจะ
ค่ะ
สอบถามก่อนว่าก่อนที่มาของฮิวเนี่ยครับมันเป็นที่มาเป็นยังไงอะครับ
ค่ะ เอ่อที่มาของฮิวนะคะก็คือเดิมเนี่ยค่ะเอ่อของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำอาหารทะเลส่งนอกนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอ่อเราได้ดีลกับประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ทำในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมในเรื่องของการปล่อยน้ำเสียนะคะแล้วก็ตัวนี้สามารถบำบัดน้ำเสียก่อนเอ่อออกแม่น้ำลำคลองได้แต่ประเทศไทยค่ะเกษตรกรรมนะคะทำเยอะเราก็เลยทำงานวิจัยต่อยอดในเรื่องของด้านเกษตรทั้งในเรื่องของปศุสัตว์แล้วก็พืชนะคะเพราะฉะนั้นผลิต ผลตรงนี้นะคะสามารถที่จะช่วยเหลือเกษตรกรได้เยอะเลย
อืม และเห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ตรงนี้อยากจะให้อธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะว่าเออร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะก่อนอื่นเรามารู้จักกับตัววัตถุดิบกันก่อนนะคะ
โอเคครับ
อ่าตรงนี้นะคะเป็นเปลือกของปูนะคะแล้วตรงนี้เป็นเปลือกของกุ้งนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะอ่าตรงนี้นะคะอ่าใช่ค่ะตรงนี้ก็คือเอ่อเปลือกแข็งๆนะคะแล้วเรามาทำการสกัดนะคะ
เหมือนพลาสติกเลยครับเนี่ย ครับ
อืมค่ะ
ให้เหลือตัวเนื้อในเปลือกนะคะแล้วก็มาทำการละลายโดยการที่ใช้กรดนะคะใช้กรดในความเข้มข้นแล้วก็ละลายตัวนี้นะคะเราทำเป็นนาโนนะคะเราทำเป็นนาโนเพราะฉะนั้นโมเลกุลของเราเนี่ยจะเล็กมากและสามารถที่จะซึมเข้าปากใบพืชหรือเข้าผนังเซลล์ของสัตว์เนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็หมดก็คือสามารถที่จะเข้าแล้วไปใช้งานได้ทันทีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สกัดมาเนี่ยครับพอสกัดมาเนี่ยเรามามาใช้ประโยชน์เป็นเอ่ออะไรต่างๆได้นี่คือเรามีตัวอย่างไหมครับเห็นเห็นว่ามีสกัดแล้วเป็นสบู่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ เอ่อตรงนี้นะคะก็คือไคโตซานเนี่ยเราจะให้ดูในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้นะคะเราจะให้ดูในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าสามารถไปทำในเรื่องของเอ่อผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสบู่นะคะเครื่องสำอางนะคะเครื่องสำอางอาหารเสริมอะไรต่างๆแล้วก็ในเรื่องของวงการแพทย์นะคะตัวนี้สามารถที่จะเอ่อเป็นยานำพายาปฏิชีวนะเข้าไปในร่างกายสามารถจะบำบัดในเรื่องของเอ่อเอดส์มะเร็งต่างๆได้ในเรื่องของวงการ
อือฮึ
อืม
แพทย์แล้วตัวนี้นะคะเป็นแผ่นห้ามเลือดนะคะแผ่นห้ามเลือดก็คือแทนพวกผ้าก๊อซนะคะ
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะ เอ่อเรียกอะไรล่ะสามารถที่จะ
สมมุติว่าเรามีแผลสดอยู่แล้วเลือดยังไม่ไหลหยุดแล้วทำความสะอาดเสร็จอ๋อคือสามารถแปะไป
อ่าใช่ตัวนี้เราก็แทนผ้าก๊อซได้เลยสามารถที่จะซึมซับได้นะคะใน
อืมค่ะ
มากกว่าสิบเท่าเพราะฉะนั้นแผ่นเล็กๆตัวนี้มีประสิทธิภาพดีมากนะคะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของวงการแพทย์เพราะฉะนั้นในในความปลอดภัยค่ะไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของพืชหรือในสัตว์เนี่ยจะมีความปลอดภัยสูงสามารถที่จะทำเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ออร์แกนิกได้เลยค่ะ
อืม
อืมค่ะ
คือในพืชเนี่ยผมได้ยินว่ามันต้องมีสารที่เรียกว่าไคไคโตซานใช่ไหมครับ
อือฮึ
เอ่ออยากจะให้ท่านอธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังว่าไคโตซานเนี่ยสำคัญยังไงบ้างครับเผื่อท่านผู้ชมไม่รู้
ไคโตซานนะคะมีบทบาทและก็มีความสำคัญนะคะในเรื่องของเอ่อ
ครับผม
ความปลอดภัยในเรื่องของเอ่อสร้างภูมิต้านทานทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงได้ด้วยตัวเองนะคะมีเอ่อ ความเป็นธรรมชาติก็คือตัวนี้จะไม่ตกค้างในพืชและในสัตว์ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานทำให้พืชหรือสัตว์เนี่ยเกิดความอยากกินเกิดความอยากที่เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นมันจะเร่งกระบวนการขยายเซลล์ทำให้เซลล์ใหญ่นะคะใหญ่แล้วก็เร็วสุกเร็วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีบทบาทในเรื่องของเอ่อการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ
อือฮึ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าก็อยากจะให้อธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยว่าฮิ้วแต่ละสูตรแต่ละสูตรเนี้ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ฮิวนะคะหลักๆมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรนะคะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะคะ
ที่วางอยู่ด้านหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะทีนี้สูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยสำหรับพืชนะคะสูตรหนึ่งใช้กับพืชทั่วๆไปค่ะแล้วก็สูตรสองสำหรับยางพารา
ค่ะ อืมค่ะคือจะแบ่งเฉพาะเจาะเจาะจงเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะเพื่อให้ชัดเจนในการใช้เพราะเกษตรกรนะคะอยากได้แบบว่าชัดเจนในการใช้
แล้วตรงตรงจุดค่ะอืมค่ะ
แล้วก็ตรงจุดใช่ค่ะ ในเรื่องของอะอย่างสูตรหนึ่งเนี่ยค่ะเร่งการเจริญเติบโตนะคะเอาไปใช้กับพืชแล้วพืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเร่งกระบวนการสุกสามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วมากยิ่งขึ้น
สูตรหนึ่งนี้จะเป็นขวดสีเขียวฝาเขียวถูกต้องไหมคะค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็สูตรสองนี่ก็จะเก่งในเรื่องของยางพาราไม้ยืนต้นต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะหยุดพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสในกรณีที่เอออย่างหน้าฝนเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้นี่คือถ้าสมมุติว่าใช้ฮิ้วกับยางพาราเนี่ยตรงเนี้ยคือผลผลแตกต่างของ
อ่า ผล อ่าฮะ
สิ่งที่จะได้รับอะค่ะ
ผลแตกต่างของเอ่อถ้าเราใช้ตัวนี้นะคะ มันจะไปทำให้ดูดซับธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเดิมเนี่ยที่พืชสามารถเอามากินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่มันกินไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ยพืชมันจะกินไม่ไม่หมด เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้พืชเนี่ยค่ะกินได้หมด
เหมือนดูดซับสารอาหารได้เต็มที่ค่ะ
แล้ว อ่าน ได้เต็มที่แล้วกินมากขึ้นเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชนะคะ
อื
เป็นอาหารเสริมตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าพอกินได้มากกว่าเดิมปุ๊บมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีสร้างภูมิต้านทานในตัวของมันเองทำให้การเจริญเติบโตได้ดีในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานนะคะ
มค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
สอบถามมานะครับแต่ละสูตรเนี่ยใส่สารเคมีมีสารเคมีไหมครับ
ในแต่ละสูตรจะไม่มีสารเคมีเลยค่ะ เพราะว่าตัวที่เราสกัดเนี่ยเป็นอาหารที่อยู่ในทะเลล้วนๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะว่ากินได้ก็กินได้
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้ทำมาให้สำหรับคนกิน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าเชื้อขณะที่ว่าสำหรับคน อย่างตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมอันนี้ค่ะ เราจะทำมาสำหรับให้คนกินใช่ไหมเราจะมีการฆ่าเชื้อในระในระดับที่สามารถที่จะร่างกายมนุษย์รับได้
อืม
ครับ
แต่ตัวนี้นะคะทำให้กับพืชกับสัตว์ เพราะฉะนั้นการสกัดจะแตกต่างเล็กน้อย
อืม
อืม
แต่ก็จะปลอดภัยค่ะในเรื่องของการใช้
แล้วสูตรที่สามฝาน้ำเงินเนี่ยค่ะอันนี้คือใช้กับอะไรคะ
ค่ะ อันนี้สำหรับสูตรสัตว์น้ำนะคะ สัตว์น้ำนี่ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาใช้ได้หมดเลยจระเข้ก็ใช้ได้
อืม
ช่วยในเรื่องของการถ้าเป็นกุ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของทำให้กุ้งเปลือกเปลือกลอกคราบบ่อยนะคะ
ค่ะ
พอลอกคราบบ่อยปุ๊บเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้สามารถจับขายได้เร็วขึ้น
อืมค่ะ
สมมุติถ้าเกิดสามเดือนนะคะสามเดือนเนี่ยก็จะ เหลืออยู่ที่ประมาณสองเดือนครึ่งท่านสามารถจับขายได้แล้ว
ค่ะ อืมคือลดระยะเวลาในการ
นะคะ ใช่
ปล่อยผลผลิตออกไปด้วยค่ะ
ค่ะสร้างภูมิต้านทาน เพราะฉะนั้นค่าน้ำนะคะในน้ำเนี่ยออกซิเจนต่ำๆเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงได้
อืมค่ะ
อ่ามันก็จะอยู่รอดได้เพราะมันมีภูมิต้านทานนะคะ
ค่ะ
เอ่อสูตรพวกเนี้ยเราใช้กับพวกเอ่ออาหารเสริมของพืชพืชต่างๆได้อยู่ไหมสมมุติเขามีอาหารเสริมที่คล้ายๆตัวนี้เหมือนกันแล้วมาผสมรวมกันเนี่ย
อ๋อได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเอ่ออย่างปุ๋ยน้ำนะคะปุ๋ยน้ำใช้ได้หรือเอ่อยาฆ่าแมลงยากันราต่างๆนะคะสามารถที่จะใช้ได้นะคะ
ครับ แล้วเอ่อ ถ้าปุ๋ยบางตัวมีเคมีอะแล้วผสมกันมันจะได้ไหม
เอ่ออันนี้ต้องทดลองดูค่ะว่าในการใช้นะคะในการใช้เนี่ยคือสามารถที่จะผสมแล้วก็ไม่มีการจับตัวกัน ถ้าไม่มีการจับตัวกันตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้
คือถือว่าใช้ได้ถ้าไม่จับตัวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัว
ืม
ไคโตซานฮิวเนี่ยค่ะมันจะมีบทบาทในเรื่องของการจับตะกอนไขมันเคมีนะคะแล้วก็เชื้อโรคต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลองเทสดูว่าสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่า เพราะว่าสารเคมีบางตัวเนี่ยค่ะโมเลกุลมันใหญ่แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์กันมันก็จะใช้ร่วมกันไม่ได้
อืม
อ่าแต่ถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยค่ะสามารถที่จะปนได้กับทุกตัวนะคะ
อืม
เพราะว่าของเรามันเป็นนาโนไคโตซานโมเลกุลมันเล็กค่ะ
อืม
อืม
สามารถที่จะ เอ่อรวมกับตัวอื่นนะคะ และจะไม่ไปจับเขาหรือว่าในการจับเนี่ยมันจะจับได้ช้าลง เพราะฉะนั้นในการฉีดค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะฉีดพ่นนะคะ อย่างรวดเร็วภายในหนึ่งวันในการผสมแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือเอาไปฉีดเนี่ยนะคะมันก็จะฉีดได้แต่ถ้าเกิดเออเอาทิ้งไว้สักสองวันเนี้ยบางทีการจับตัวมันก็จะใช้ไม่ได้
อืม อืมแล้วอย่างสูตรของทางคุณใหม่อะค่ะที่อยู่ด้านหน้า
นะคะ ทางคุณใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเหลือเป็นสูตรสี่นะคะ สูตรสี่กับ ฮิวรูทนะคะสูตรสี่ก็ใช้สำหรับสัตว์บกค่ะ
อืม
ใช้ได้ทุกสัตว์เลยนะคะ
ครับ
ใช้เพื่ออะไรคะ
ม้าแมวยังใช้ได้เลยค่ะ
ใช้เพื่ออะไรคะตรงนี้ใช้เพื่ออะไร
ใช้ใช้ยังไง
ตัวนี้นะคะใช้ในเรื่องของระบบไขข้อของสัตว์นะคะเร่งกระบวนการเจริญเติบโตของสัตว์
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นไก่เป็นหมูนะคะเร่งกระบวนการก็คือสมมุติสี่เดือนนะคะสี่เดือนก็เหลือประมาณสามเดือนครึ่งจับขายได้แล้ว
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของวัวค่ะ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของระบบไขข้อนะคะวัวขาอ่อนหมูขาอ่อนพวกนี้ค่ะสามารถที่จะเร่งกระบวนการของมันทำให้ไขข้อของมันไม่อ่อนแล้วก็แข็งแรง อย่างไก่ชนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะคุณใหม่
ใช้แล้วช่วยอะไรไก่ชนครับ
ในไก่ชนนะคะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของระบบไขข้อนะคะสร้างมัดกล้ามค่ะขน
อืม
อืม
สวยไซส์เสมอแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ
อืม
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
เพราะว่า ใช่พอกล้ามเนื้อแข็งแรงปุ๊บเนี่ยเวลาชนค่ะสามารถชนได้อึดกว่า
ค่ะ อืม
อ่าแล้ววิวิธีใช้ไก่วิธีใช้นี่ต้องต้องทำยังไงครับให้ให้กินหรือใช่
วิธีการนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกค่ะวิธีใช้ใช้เหมือนกันก็คือสิบซีซีต่ออาหารหนึ่งกิโล
ใช่ครับ ครับ ครับผม
คือผสมไปกับอาหารเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดหรืออาหารเม็ดก็แล้ว
อ่า
อืม
แต่นะคะ
แล้วเรื่องของพูดถึงไก่เนี่ยแล้วเวลาการผลิตของออกออกไข่มาอย่างเงี้ยผลผลิตออกมาจะดีกว่าเดิมไหมครับ
อย่างในไข่นะคะไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ตามเนี่ยค่ะจะทำให้ไข่แดงเนี่ยมากไข่ขาวน้อย
ครับ
อืม
ลงเปลือกไข่หนาขึ้นนะคะ
ครับ
พอเปลือกไข่หนาขึ้นปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการขนส่งค่ะขนส่งแล้วจะไม่แตก
น้ำน้ำ
นะคะ
อ๋อ
น้ำนมน้ำนมวัวก็เป็นด้วยป่ะครับ
อ่าใช่ค่ะน้ำนมก็จะดีขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยติดเชื้อเพราะตัวนี้หยุดเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเพราะฉะนั้นค่ะในน้ำนมนะคะในน้ำนมเนี่ยจะไม่มีเชื้อโรคเพราะฉะนั้นเวลาส่งขายอะไรพวกนี้ค่ะก็คือจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเอ่อนมเสีย
อ๋อ
อือฮึ
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งเป็นฮิวรูทค่ะฮิวรูทนะคะก็คือช่วยในเรื่องของเอ่อปรับดินปรับน้ำนะคะปรับดินปรับน้ำทำให้ดินเนี่ยนะคะ
ครับ
ในเรื่องของค่า พี เอช นะคะ
เหมือนเตรียมพร้อมดินกับน้ำในการที่จะปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์น้ำ
อ่าใช่ อ่าใช่ค่ะ
ค่ะเหมือนปรับค่าค่า พี เอช ของน้ำและดินค่ะ
ใช่ค่ะทำให้ดินและน้ำนะคะเป็นกลางนะคะมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ในกรณีที่ดินเป็นกรดเป็นด่างดินเป็นสนิมจะจัดพวกนี้ค่ะก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการปรับน้ำปรับดินนะคะทำให้
ค่ะ
น้ำดินเนี่ย ได้สมดุลเพราะฉะนั้นในการเลี้ยงสัตว์หรือในการ ปลูกพืชต่างๆนะคะสามารถที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีหยุดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสในดินเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาในเรื่องไข่หอยเชอรี่ด้วยค่ะ
อืม
ไส้เดือนฝอยอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอพักกันสักครู่ก่อนที่เราจะมาต่อกับสรรพคุณต่างๆของสูตรของฮิวนะครับเราพักสักครู่หนึ่งครับ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันค้างว่า เอ่อในการใช้ผลิตภัณฑ์สูตรฮิ้วสูตรที่ที่ห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ เอ่อผลประกอบของดินเนี่ยครับมันจะมีความเปลี่ยนแปลงในแต่ละภาคของของเมืองไทยเนี่ยผมอยากจะถามว่า เราใช้สูตรนี้กลับได้ทุกภาคของประเทศไทยหรือเปล่าครับ
ตรงนี้นะคะก็คือใช้ได้ของทุกภาคนะคะ เพราะว่า ดินเนี่ยนะคะจะมีความเป็นกรดเป็นด่างในแต่ละภาคเนี่ยถึงจะไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้สามารถปรับค่า พี เอช ของดินนะคะได้ทุกภาคเลยนะคะ
คือสามารถปรับให้เป็นกลางได้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะดินเป็นสนิม ดินเป็นกรด ดินเป็นด่างนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้เคมีนะคะ ที่ซ้ำซากมานานๆหลายๆปีนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
ครับแล้วเมื่อกี้ที่คุยถึงเรื่องผลผลิตค้างไว้เออช่วยอธิบายหน่อยว่าใช้ใช้สูตรนี้นะครับมันจะเป็นผลดียังไงกับ
ค่ะ
กับเอ่อผลที่ออกมาแล้วกับดินที่ใช้อยู่ครับ
ค่ะ อย่างดินเป็นสนิมนะคะ ค่า พี เอช ดินเป็นกลางมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดินที่เป็นสนิมเนี่ยนะคะ ที่มันเป็นรอยหน้าน้ำแล้วมันเหมือนสนิมที่ลอยหน้าน้ำเนี้ยค่ะ
ครับ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ มันก็คือจะหายไป
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของดินที่มีไข่หอยเชอรี่นะคะ ระบาดเนี่ย มันจะไปทำลายไข่หอยเชอรี่ค่ะ ทำให้ไข่หอยเชอรี่ฝ่อนะคะ
ครับ
อืม
พอไข่หอยเชอรี่ฝ่อปุ๊บเนี่ย มันจะลดการระบาดของไข่หอยเชอรี่ลง
ครับ
ค่ะอยากจะสอบถามนิดนึงค่ะเอ่อผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยส่วนประกอบหลักคืออะไรคือมีส่วนประกอบหลักที่เป็นตัวหลักๆเลยอะค่ะตัวนี้เป็นอะไรคะ
ส่วนประกอบหลักนะคะ ของตัวนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเห็นเนี่ยนะคะใช่ค่ะก็คือเปลือกกุ้งเปลือกปูอาแกนปลาหมึกนะคะ
ที่บอกไปเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะที่มาจากทะเลอืม
แล้วก็มีสารสกัดที่อยู่ในทะเลนะคะ บางตัวเรามาใส่ในเรื่องของไขข้อ ในเรื่องของคอลลาเจนอะไรต่างๆ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ทำให้ขนมันสวย ไซส์มันเสมออะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไขข้อต่าง
แล้วทีนี้ถ้า
เคย
ๆ ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเออคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยากจะสอบถามว่าผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดยังไงเอ่ย
ตัวนี้นะคะเป็นนาโนนะคะ เป็นนาโนไคโตซานนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของเอ่อการซึมเข้าไปในผนังเซลล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์สามารถซึมเข้าไปในผนังเซลล์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดีนะคะ ไม่มีสารตกค้างที่หน้าใบนะคะ หรือผิวหนัง เพราะฉะนั้นในเรื่องของเอ่อใบเหลืองและตายยืนต้นตัวนี้จะไม่เป็นนะคะเพราะโมเลกุลของมันเล็กนะคะ
อืม
ในระดับล้านเซลล์ค่ะ
อืมร้านเซลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นจะซึมได้เร็วมากนะคะ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างนะคะ
ค่ะ
ครับที่เมื่อกี้ถามเนี่ยครับไอ้อ่า
ค่ะ
หนวดกุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับเอ่อหนวดปูมันคือ
เอ่อเป็นเปลือก
เป็นเปลือกค่ะ
เปลือกเปลือกปูเนี่ยครับ
เปลือกมันนะคะ
อ่า สองตัวเนี้ยต้องอยู่ในส่วนประกอบของคิ้วทุกสูตรเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะเป็นส่วนประกอบทุกสูตรเลยใช่ค่ะ
เป็นส่วนประกอบหลักใช่ไหมคะ
อ๋
ใช่ค่ะ
อืม
อ
จริงๆเนี่ยในแมลงเนี่ยก็มีนะคะในแมลงใน
ที่ขึ้นมาจากทะเล ค่ะอืมค่ะ
สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะแกนปลาหมึกต่างๆนะคะก็ใช้ได้
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
อืม
แล้วแต่ว่าวัตถุดิบนะคะของบริษัทไหนจะเป็นยังไงแต่ของเราค่ะมันมีหลายตัวเป็นส่วนประกอบเพราะฉะนั้นไม่ใช่เท่านี้นะคะไม่ใช่แค่ตรงตรงที่เห็นตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
แต่สามารถที่จะเอ่อเอาตัวอื่นมาผสมนะคะแต่ว่ามันเป็นสารสกัดที่อยู่ในทะเลค่ะแล้วก็มาเป็นส่วนประกอบทำให้ ผลผลิตของตัวแต่ละสูตรเนี่ยออกมามีคุณภาพมากที่สุดค่ะ
อืม
แล้ว
แล้วค่ะแล้วสอบถามนิดนึงค่ะว่าเอ่อเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ฮิวเนี่ยซึ่ง
ถาม
ค่ะ
สกัดมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีตามท้องตลาดเนี่ยค่ะเคยมีการทดลองใช้บ้างไหมคะว่ามันต่างกันยังไง
ความแตกต่างนะคะการทำงานของแต่ละ
ค่ะ
สินค้าเนี่ยต่างกันในเรื่องของเคมีเนี่ยทำในเรื่องของการฆ่าฆ่าฉับพลันแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของการดื้อยานะคะถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องสารตกค้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้มีการตกค้างในเรื่องของ การใช้ลงไปในดินนะคะแต่ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ทำในเรื่องของเร่งกระบวนการของปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงยากาลาต่างๆทำให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืมคือดีกว่าตัวที่ใช้สารเคมีใช่ไหมคะ
เป็นการใช้ร่วมกันมากกว่า
ใช้ร่วมกันนะอืม
นะคะใช้ร่วมกันนะคะอาจจะเป็นการสลับกันใช้นะคะหรือสามารถที่จะผสมแล้วก็ใส่ไปพร้อมกันแล้วฉีดพ่นนะคะหรือคู่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยใส่ไปทางดินเนี่ยได้เลยนะคะใช้ร่วมกันมากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของแมลงเนี่ยผมอยากถามหน่อยว่าเราใช้สารผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเราจะป้องกันแมลงได้ไหมครับ
ตัวนี้นะคะเป็นสารที่สามารถที่จะเป็นโพลิเมอร์นะคะเคลือบเคลือบใบนะคะเคลือบดอกเคลือบผลนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้ค่ะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของ
ใช่ครับ ครับ
การเคลือบไว้แล้วเป็นฟิล์มบางๆแมลงบินมาเนี่ยไม่ได้กลิ่นของใบพืชมันก็จะบินไปแปลง
ครับ
อืม
ที่หอมกว่าเป็นเคมีนะคะ
ครับ
แล้วก็ ทำให้ลดการระบาดของในแปลงแล้วก็หยุดพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้แบคทีเรียหรือเชื้อราต่างๆที่เข้าทำลายต้นพืชรากเน่าโคนเน่านะคะหรือใบเป็นเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันหายไปได้นะคะแล้วก็รักษาการป่วยก็คือถ้าโรคเข้านะคะ
ครับ
ถ้าโรคเข้าเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้แผลเนี่ยหายเร็วนะคะ
แล้วเวลาใช้เนี่ยครับเรามันจะเราจะพบเจอพวกสารตกค้างอะไรพวกนี้ป่ะครับ
ตัวนี้นะคะจะไม่มีสารตกค้างในพืชเลยแล้วก็สามารถที่จะทำให้
ครับ
สารเคมีที่ฉีดลงไปค่ะไม่มีการตกค้างในใบพืชด้วยนะคะ
อืม
มีข้อควรระวังแก่ผู้ใช้บ้างไหมคะ
ตัวนี้ไม่มีข้อควรระวังค่ะ ถ้าเกิดมีข้อควรระวังก็คือถ้าเกิดใช้เพียวๆแล้วมันเปลืองเท่านั้นเอง
อ๋อ <chuckles> ระวังเปลือง
นะคะเพราะว่าความที่มันเป็นนาโนไคโตซานเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะใช้ในปริมาณที่เยอะเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะคะในการฉีดกับพืช
ค่ะ ค่ะ
หรือใช้กับสัตว์ ถ้าใช้เยอะคือจะไม่เป็นอะไร แต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของเอ่อที่อื่นเนี่ยนะคะถ้าเป็นไคโตซานที่โมเลกุลใหญ่นะคะที่ไม่ได้เป็นนาโนเนี่ยมันสามารถเอ่อคือมันฉีดไปในพืชต่างๆ แล้วสามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยเกิดเหลืองแล้วตายยืนต้นได้นะคะมันจะมีสารตกค้างที่เอ่อเกิดจากที่ว่ามันไม่สามารถซึมเข้าไปในใบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ของเราสามารถซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นจะไม่มีสารตกค้างในใบพืชหรือในสัตว์สามารถขับถ่ายออกมาได้หมดนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างบางผู้ชมทางบ้านก็อาจจะสงสัยนะครับถ้าสมมติเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจะสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้
ค่ะ
เยอะไหมกี่เท่าตัวเผื่อเขาใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนๆมาแล้วผลผลิตเขาอาจจะใช้ปุ๊บอาจจะไม่ค่อยเป็นที่พึงพอใจ
อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ
เอ่ออยากจะสอบถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ถ้าเราใช้แล้วมันจะมี มีอะไรที่น่าดึงดูดคนได้ไหมผมอยากให้คุณ
เอ่อตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานช่วยในเรื่องของการขยายเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นในการขยายเซลล์เนี่ยในในการใช้ในข้าวนะคะมันสามารถที่จะทำให้การแตกกอเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นปริมาณนะคะการเก็บเกี่ยวจะมีจำนวนที่เยอะขึ้น
อธิบายทางบ้าน
นะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือจะเป็นข้าวหรือพืชต่างๆเนี่ยนะคะมันจะไปขยายเซลล์ทำให้เซลล์ใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นผลผลิตเนี่ยก็คือจะใหญ่
ครับ
สามารถที่จะเก็บแล้วมันได้ไซส์ที่มีคุณภาพนะคะ
อืม
ค่ะ
มันแล้วมันอะไรมันไปเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มผลผลิตยังไงดีกว่าเพราะ
เพิ่มหน้าที่ของมันก็คือไปขยายเซลล์ค่ะทำให้เซลล์ใหญ่เนื่องจากที่ว่าการดูดซับธาตุอาหารเนี่ยในดินเนี่ยนะคะมันดูดซับได้มากยิ่งขึ้นกินอาหารเก่งมากยิ่งขึ้น
อ่า ครับ
นะคะมันก็ทำให้กระบวนการเจริญเติบโตเนี่ย โตเร็วใหญ่เร็วนะคะมันเหมือนกินข้าวได้มากขึ้นกว่าเดิมเด็กที่กินข้าวมากเนี่ยมันก็จะตัวใหญ่
ครับ อืม อือฮึ
เช่นเดียวกันค่ะมันก็จะเก็บขายได้เร็วขึ้น
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
แล้วอยากจะเรียนถามคุณพี่พัฒน์นิดนึงนะคะว่าถ้าสมมติเราจะเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตรงเนี้ยจะลด ค่าใช้จ่ายได้บ้างไหมคะจากการใช้
เนื่องจากที่ว่ามันเร่งกระบวนการสุกนะคะโตเร็วจับขายได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดต้นทุนในเรื่องของการที่จะใช้ปุ๋ยยานะคะ
ค่ะ
ลดลงมาเพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยวเมื่อมันเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้
อืม ค่ะ
ประหยัดเวลานะคะ หลักสามารถจะหนีน้ำได้นะคะสามารถหนีน้ำในเรื่องของหน้าฝนนะคะหรือหน้าหนาวค่ะมันสามารถควบคุมการคายน้ำอ่ามันมันก็จะบล็อกไว้เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเก็บได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม คือเอาง่ายๆว่าลดค่าใช้จ่ายได้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ผมก็มีคำถามอยู่นะครับว่าสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
อ่า
ที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีอยู่นะครับส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่
อือฮึ
อ่าครับของของประเทศไทยเนี่ย อยากให้พี่แนะนำว่าเออทำไม ถึงต้องเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยฮิ้วหรือว่าควรจะแบบเอออยากจะอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าทำไมมันถึงดีดีกว่าเอ่อปุ๋ยเคมีอย่างไรอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะในการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะปุ๋ยเคมีเนี่ยดีมีประโยชน์นะคะธาตุอาหารเยอะ
ครับ
แต่พืชเอาไปใช้แล้วกินไม่ได้หมดตัวฮิ้วเป็นตัวที่สามารถจะทำให้พืชเนี่ยกินอาหารได้มากขึ้นกว่าเดิมไปปลดปล่อยธาตุอาหารต่างๆที่ในเคมีเนี่ยนะคะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะเป็นตัวปลดปล่อยธาตุอาหารของพืชทำให้พืชกินอาหารได้หมดนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำพาธาตุอาหารต่างๆเนี่ยไปยึดเกาะไว้กับรากเวลามันหิวมามันเปิดปากรากมามันได้กินได้เลย
อืม อื
นะคะเพราะฉะนั้นฮิ้วมีบทบาทในเรื่องของกระตุ้นการกินอาหารนะคะทำให้กินอาหารได้หมดแล้วก็มากขึ้นกว่าเดิมปลดปล่อยธาตุอาหารต่างๆในดินทำให้พืชกินได้เพราะฉะนั้น
มค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในการใช้เคมีเนี่ยนะคะดีแต่มันมีผลเสียตรงที่ว่าพืชกินไม่หมดแล้วก็ทำให้พืชเนี่ย
อืม
โตช้านะคะแต่ตัวนี้สามารถทำให้พืชเนี่ยโตเร็วนะคะ
อืมแล้วการตอบรับของผู้ใช้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในการใช้เนี่ยนะคะการยอมรับของที่ Joy and Coin นะคะของเราเนี่ยติด
ค่ะ
top ไฟว์นะคะทุกทุกรอบเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คือผลิตภัณฑ์ฮิวนี่คือขายดีอันดับติด top five เลยค่ะ
ขายดี ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นขายดีมากนะคะใน
ครับ
Joy and Coin เพราะว่าการตอบรับแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการตอบกลับมาว่าเอ้ยใช้ไม่ได้ผลอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่เคยเจอนะคะ
อืม
สุดท้ายก่อนจะจบรายการไปครับมีอะไรที่ฝากถึงท่านผู้ชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างครับ
สินค้าตัวนี้นะเป็นสินค้าที่ช่วยในเรื่องของเอ่อการเจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นมันจะลดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรได้นะคะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ค่ะราคาเนี่ยไม่แพงมากนะคะในราคาเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าใครสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยจะเหลือสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืมค่ะ
ต่อหนึ่งลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถูกมากๆเพราะฉะนั้นเราทำมาให้เกษตรกรใช้โดยตรงนะคะเพื่อจะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรเพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้นะคะมีประโยชน์กับเกษตรกรที่ ทำมานานๆนะคะแล้วมีในเรื่องของการตกค้างนะคะ สารเคมีตกค้างในดินหรือในอากาศหรือ ในลำต้นต่างๆนะคะตัวนี้จะไปปลดปล่อยธาตุอาหารต่างๆในดินเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆพวกไม่โตนะคะรากเน่าโคนเน่าต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้มีคุณภาพดี นะคะ
อืมครับผม ก็นะครับเรานี้เราก็ได้พบกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับฮิวนะครับทั้งห้าสูตรนะครับเราก็อยากให้ท่านผู้ชมที่สนใจแล้วอยากจะสอบถามติดต่อ เอ่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรามี call center อยู่นะครับมีเบอร์โทรนะครับก็ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด นะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะทาง ดับเบิลยู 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 ค่ะ world ขีดกลาง jc ดอท คอม ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับและอย่าลืมนะครับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation นะครับผมกับคุณอิ๋วและแขกรับเชิญขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ